อ๋อมันเดินเข้าไปในห้องนั่นแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โรยไม่ใช่ชิบหายแล้วโซยกันละนาวเลยฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่เกม Cleany's Window Service ฮะใช่แล้วฮะเราทำงานเป็นนักทำความสะอาดฮะเช็ดกระจกใช่แล้วฮะมีคนจ้างเรามา ใช่แล้วฮะมีคนจ้างเรามาให้ไปทำความสะอาดกระจกฮะก็คือเช็ดกระจกให้แล้วคนคนนั้นก็เป็นคนรวยแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครฮะใช่แล้วฮะเราไม่ต้องไปยุ่ง <laughs> เรื่องของเขาว่าเขาเป็นใครฮะแต่รู้เขาจ้างเรามาฮะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ว่างทั้งอาทิตย์ไม่ใช่ดิเขาไม่ว่างทั้งวันในการทำความสะอาดที่บ้านฮะเขาเลยจ้างเราให้มาทำงาน ตอนกลางคืนทำไมต้องรอกลางคืนวะ เวลาอื่นก็มีเยอะแยะไม่ใช่หรือว่าให้มาทำตอนกลางคืนโอเค ก็ได้ละฮะเขาเป็นคนรวยมากฮะแล้วเขาจะจ่ายตังค์ล่วงหน้าแล้วด้วยแบบเป็นกอบเป็นกำเลยฮะคือจ่ายเดียวนี้กูรวยเลยแบบรวยเล็บอีลอนมัสเลยฮะเบอร์ปริศนาหวัดดี คนความสะอาดใช่ไหมครับโอ้ต้องเสียหล่อๆหน่อยฮะใครไม่รู้ คือพวกเรานั้นคือกระจกที่บ้านมันสกปรกอะ แต่พวกเรายุ่งมากเลยตลอดทั้งวันน่ะ คือคุณช่วยมาทำงานในคืนนี้ได้ไหมอะ โอเคฮะโอเคฮะไงต่อไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเรื่องตังค์นะ ผมจะจ่ายให้คุณ ก็ล่วงหน้าก่อนเลยนี่ผมบอกแล้วเขาจ่ายล่วงหน้าเราฮะแล้วผมจะส่งที่อยู่ไปนะ โอเคฮะขอบคุณแล้วเขาก็ปิดตรงนี้ไปโอ้โหสุดยอดว่ะ ถ้าเกิดผมทำตัวแปลกๆหรือว่ามีอาการแบบ แปลกๆหรือเสียงหายไปไม่ต้องแปลกใจฮะคือว่าผมอาจจะป่วยนิดหน่อยฮะพอดีอากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะ อากาศมันเปลี่ยนบ่อยฮะ บ้านคนรวยใจกลางป่าที่แม่งมีไฟเต็มไปหมดแต่ไฟแม่งไม่เปิด โอ้พระเจ้า สวัสดีครับผมเป็นคนทำความสะอาดครับไม่ใช่ room service แต่เป็นคนทำความสะอาดเฉยๆฮะ เช็ดกระจกด้วยครับพี่ โอ้ยจะบอกว่าโอเคแต่เข้ามาเสียงของประตูเปิดแม่งเขาแบบ เอื่อยเลยฮะ โอ้โหมีรถคันนี้ด้วยอ่ะรถอะไรอ่ะผมรู้จักนะผมรู้จักเรื่องรถฮะ ผมรู้จักไม่อยู่กี่คันหรอก Lamborghini อ่ะแบบ basic เลยอ่ะ <laughs> ใครๆก็รู้ฮะ ฮัลโหลเอาอยู่ อะไรคือการเปิด เดี๋ยว อ๋อเอารถเข้าห้องคือประเด็นคือเขาปิดไฟข้างในเฉยกูเคาะปั๊บเขาปิดไฟกูเฉย อะไรกันครับเนี่ย คนรวยที่นี่เขาขี้อายกันหรือนี่และกระจกบ้านนี้ ประเด็นอยู่ที่ว่าแม่งเหมือนเลือดเลยอ่ะอ๋ออาจจะเป็นขี้ก็ได้เอาขี้มาป้ายเปล่า คิดในแง่ดีฮะโอเค หยิบอุปกรณ์ ปิ้ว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 โอ้โหสุดยอดต่อไปก็ผ้า โอ้ my god เช็ดทีนี่แบบสะอาดเอี่ยมอ่องเลยฮะโอ้โหวิงวังวิงวังประเด็นคือทำพี่ บ้านพี่เป็นคนรวยทำไมไม่มีคนความสะอาดบ้านหรือวะแล้วทำไมตรงนี้แม่งเหมือนมีเลือดเนี่ยฮะ แล้วกูขยับยังไงบอกกูหน่อย ทำไมกูโดนอะไร อะโหล อ๋อไปหน้าไปกระจกต่อไปฮะ เนี่ย อะไรเนี่ยมันคืออะไรซอสมะเขือเทศเหรออ๋อผมเพิ่งบอกนะมันคือขี้ โอเค เช็ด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  แดง กล่ำเลยอ่ะ มีสปอนบ๊อบฮะ ไปเร็วสปอนบ๊อบ เดี๋ยวเสร็จงานนี้แกก็ได้กลับบ้านแล้วอ่ะ โอ้ไม่ได้อ่ะอ๋อคือแบบมันต้อง มันไม่ออกฮะก็ต้อง4สเปซเพิ่มโอเคโอเค ช่วยความสะอาดเหรอฉันไม่รู้เฮ้ยตกใจหมดตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยกูก็ตกใจไง เป็นยังไงมันมีให้ขึ้นไปบนปะอ๋อมีแบบลงด้วยได้นี่ว่า ลงดิ วัดลงไม่ได้ฮะเขาไม่ให้เราลง โทษทีฮะมันมีเสียงรถนิดหน่อยฮะแต่ว่าโอเคที่นี่เขาอาจจะแบบมีคนอยู่ไงมันก็แบบไม่ได้ <laughs> อย่าแท้เลยเสียงรถบ้านกูก็มันก็ดังอย่างนี้ทุกวันอะ เช็ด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 เอ้ยมีคนอยู่อ๋อมีเด็กนั่งอ๋อ งั้นก็มีผีฮะตกใจนึกว่าเราจะได้เจอผีสักตัวในบ้านหลังนี้ฮะ เฮลโล มีคนอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยไอ้หนูเขาไม่สนใจแล้วฮะงั้นเราก็เช็ดต่อแล้วกัน อะไรโบกมือไปโบกมือเรียกกูด้วยสวัสดีพี่ สวัสดีครับ โอเคยังไงเขาก็แบบมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเราฮะก็คือเขาโบกมือให้เราฮะไม่เป็นไร สารนายหนู ดูแลบ้านดีๆด้วยบ้านหลังนี้แม่งเล่นขี้กันในห้องน่ะ และแม่งเล่นขี้กันทุกบ้านเลยบ้านแรกเสือกไม่มี โอเคฮะ ใครที่กินข้าวอยู่ผมก็ประทานโทษด้วยฮะมันคือซอสมะเขือเทศผมแค่พูดเล่นอย่างนั้นแหละมันไม่ใช่ขี้หรอก ก็อย่างเดียวผมบอกว่าอ้วกนะ <laughs> หนักกว่าเดิมอีก โอเค คือกูต้องโฟกัสในการทำความสะอาดกับหน้าต่างไงแต่กูก็ กลัวสิ่งที่อยู่ภายในห้องเหมือนกันว่าแม่งมืดชิบหายเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องปิดไฟด้วยวะ โอเคฮะ อะไรตกใจ เฮ้ยหน้ากากเหรอเมื่อกี้มีหน้ากากว่าไอ้ขาวๆนั่นนะไม่น่ามีหรอมั้งเฮ้ยหรือมีวะโอเคฮะพารานอยเบนขอโทษนะ โอเคใกล้เสร็จแล้วแม่งมีชั้นบนด้วยไงประเด็นกูเห็นนะ โอ้ my god นี่ โอ้ my god มีแมงมุมด้วยฮะแมงมุมน้อยอ้าวไปทางซ้ายแล้วอะไรไปไหน เห็นก็โดนหรอก บ้านหลังนี้เขารักความสะอาดอยู่ถึงแม้ไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้วก็เถอะแม่คงไม่เรียกกูอะ <laughs> เหมือนเรามาบ่นเจ้าของบ้านนะตามจริงห้ามทำนะแบบไปบ่นเจ้าของบ้านเฉยเลยทำไมไม่ทำความสะอาดวะไอ้ห่าคือเขาถ้าเกิดเขาทำความสะอาดมันก็ไม่มีงานทำดิ เมื่อกี้มันมีแมงมุมไปด้านซ้ายฮะแต่เรากลับไม่ได้นะ เนี่ยเรากลับไม่ได้นะ อ๋อคือแบบกดปั๊บรถมันก็จะตามอย่างนี้ไงโคตรเจ๋งอะ เจ๋งอะครับพี่โอเคฮะ ห้องนี้น่าจะมีคนอยู่แล้วมั้งหัวขาวเลย โอเค เช็ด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 นะมีคนอยู่จริงๆด้วยคุณยายแล้วบ้านหลังนี้เขาเป็นอะไรกันมีหน้ากากกันเต็มบ้านเลยกูสงสัยแต่มีเลือดแหละ <laughs> เอ้ยไม่ใช่มันคือขี้ คิดในแง่ดีไว้ฮะโอเคมีหิ่งห้อยนะอู้หิ่งห้อย ว้าวกูมาโฟกัสอะไรหิ่งห้อยเนี่ย โอ้โหถึงหน้าประตูแล้วฮะ เหมือนหิ่งห้อยเขามา blessing เราเลยฮะแบบว่าไอ้หนุ่มเอ็งรู้ไหมว่าเอ็งมาบ้านหลังเนี่ยศพไม่สวยนะเพื่อน และคำอวยพรเราฮะขอให้ปลอดภัยอยู่ในไหอย่างงามๆฮะ โอเคมุมนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่คงไม่มีอะไรมา jump scare กูหรอกนะ เฮ้ย เมื่อกี้มีคนเดินลงมาปะ อ๋อไม่คิดไปเองคิดไปเองเฮ้ยอย่าพารานอยไปเองนะไปเถอะนะ ผมจะคิดเองก็ได้ฮะอาจจะเป็นลูกของบ้านหลังนี้ก็ได้หรือผมอาจจะตามไม่ดีเองก็ได้ฮะขอโทษฮะ ขอโทษ เมื่อกี้มีคนเคลื่อนอยู่ด้านขวา มันเคลื่อนมาด้านล่างฮะ ใครเป็นใส่นอฉันเป็นนักทำความสะอาดของบ้านหลังนี้ฉันเพิ่งโดนจ้างมาอ๋อ ใช่มาทำความสะอาดหลังบ้านหลังนี้ฮะและให้เงินพิเศษแบบว่าพิเศษใส่ไข่ไปโลกหน้าเลยฮะใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว น้ำยาหมดแล้วว่าสงสัยต้องไปเอาน้ำยาความสะอาดเพิ่มหน่อยอะที่หลังรถอะ โอเคฮะ นี่ไงหลังจากที่แม่งมีตัวอะไรวิ่งลงไปด้านล่างกูต้องไปเอาน้ำยาหลังละอย่างหลังรถที่หลังร้านแล้ววะ มีใครใช่ไหม คุณยายหาย คุณยายหายไปแล้วฮะ หายไปไหน กลับบ้านเลยได้ไหมทิ้งเลยอะ <laughs> ทิ้งงาน กูไม่ทำและบ้านหลังนี้แม่งประหลาด แต่กูก็ต้องทำอะไรวะ กูทำกุญแจตกไว้ที่สนามหญ้าฮะ <coughs> สนามหญ้าฮะหยาด ใช่ป่ะหยาดปะ นั่นปะ ไหนวะ อ๋อนู่นนะโอ้โหทางเข้าฮะ โทษฮะ บางทีตามก็ไม่ดีหาไม่ค่อยเจอฮะ รถขยับไหมไม่ขยับ อย่าเก็บปั๊บนะมีคนมาด้านหน้า ไม่มี ได้ต้องไม่ทีอ่ะจะได้เปิดหลังรถสักทีมึงทำตกได้ไงมึงสงสัยยังนะ อาจจะมีใครดูอยู่หน้านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ เห็นนะไม่มี ตกใจหมด รอนะฮะกูฉีดมาตั้งนานแม่งเพิ่งมาหมด โอ้ my god แม่งมีคนเอาหน้าต่างนี่ปีนเข้าบ้าน โจรแง่ๆเลยพี่ โอ้ my god แล้วทีนี้ก็ยุ่งอะเด็ก เอ้ย แล้วไม่เข้าว่าอันนี้เหรอ อ่ะแล้วกูก็ไม่สงสัยแล้วกูก็ไม่ถามด้วย ไม่สงสัยไม่ถามแล้วก็ไม่อะไรด้วยฮะ ที่แน่ๆคือกูต้องเอาสะอาดงี้ล่ะ โอเคเอาสะอาดดีกว่านะ อย่าไปสงสัยเลยฮะ อาจจะเป็นแบบลูกเล่นแถวๆนี้ก็ได้ เป็นลูกบ้านหลังนี้ฮะ ที่แบบเดินเข้าบ้านอะไรเงี้ย ทางปกติเขาไม่เข้าไง เป็นเด็กซนนิดหน่อยฮะ เสร็จยัง หมดยังฮะ อาชีพหน่อย เรียบร้อย แล้วไงต่อ อ๋อ ขึ้นชั้นบนต่อ แล้วตรงที่มันเป็นตีนตรงนั้นแม่งไม่เคลียร์ด้วย กูนี่โคตรน่ารักจริงๆ ฉีดเยอะ Clean off the first ทำความสะอาดก่อน โอเค แต่บ้านหลังนี้หน้ากากเต็มบ้านเลยนะ เห็นปะเขามีคอสเพลย์ไหมน่ะ เป็นช่วงฮาโลวีนด้วยไงช่วงนั้น โอเค ไม่มี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยฮะ ขยับต่อ โอ้โห แต่นี่แม่งเป็นมือเลยนะ อันอื่นแม่งแบบกระโชกโคกฮากแบบเหมือนมีใครกำลังโซยกันอยู่ตรงหน้าต่างอะทุกบ้านเลย รอบนี้เป็นมือเลยฮะ โอ้โห เล่นท่ายากกันเลยนี่ว่ะ กูไม่ฉีดหมดด้วยอะ กูน่ารักไหม อ่ะ โอ้โห พระเจ้า ฮ่าเฮ้ย what อุ้ย พี่จ้างมาพี่ก็ใจเย็นกับคนความสะอาดหน่อยดิพี่ พี่ก็รู้ว่าคนคนนี้เขาต้องตั้งใจทำงานน่ะ เหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นนะ โอเค โอ้โห อยู่ดีๆ เจ้าของบ้านเขาก็มา jump scare เราเฉยเลยอะไม่ใช่อาจจะเป็นหุ่นไล่กาก็ได้ฮะ ก็จะไปรู้ อ๋อ นั่งเป่าเค้กกันอยู่ในบ้านไง โอ้โห กู อีกนิดนึงพากูเข้าไปเป่าได้ไหมฮะ เมื่อกี้แม่งเพิ่งมาแบบมาเล่นตรงหน้ากูเลยอะเพื่อน นี่ไงโบกไม้โบกมือตรงนี้บอก เป็นยังไงฉันกำลังจะเข้าบ้านตรงนี้อะแล้วเขาใส่หน้ากากด้วยฮะ อ่ะกูจ้องด้วย <coughs> จังนึงนะฮะ ขอฉีดยาหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้ว คอมันแสบเหลือเกิน อ๋อเขาจ้องอยู่นี่เขาแอบ เฮ้ย ไปแล้ว อ๋อ วิ่งไปนู่นนะฮะ โอ้โห แม่งเป็นแบบ เป็นนินจาเหรอ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ บ้านหลังนี้ มีการบูชายันหรือทำอะไรสักอย่าง แต่โจรเข้าบ้านก่อนนะฮะ ดูจากสภาพเหมือนกำลังจะโดนสวนหมายถึงโจรให้ไอคนเมื่อกี้ ไอโจรเมื่อกี้ โอเค เช็ดแล้วครับ อ๋อ มันเดินเข้าไปในห้องนั่นแล้ว เรียบร้อย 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 โรย ไม่ใช่ ชิบหายแล้วโซยกันระนาวเลยฮะ มีคนกำลังโดน กูมาทำความสะอาดกระจกนะ ไม่ได้มาความสะอาดพื้น โอเคนะเพื่อน โอเคฮะ ไม่ต้องไปใส่ใจพวกเขามาก เขาโดนแทงกันแล้วฮะ แบบนองเลือดตรงในนั้นเลยฮะ นี่ไง นี่ เรียบร้อย มีคนยิงกันด้วย โอ้โห ฉันเป็นนักความสะอาดที่ใจเย็นมาก ถ้าเกิดมีคนใจเย็นขนาดนี้ฮะ ผมว่าประเทศเรานั้นปลอดภัย ใช่ไหมฮะ ปลอดภัยแน่ๆ ภัยวิบัติอะเด็กตำรวจไม่โทร เจอโจรไม่ว่า ไม่มีการกรีดร้องหรือมีการยกโทรศัพท์ขึ้นมาฮะ นอกจากจะทำความสะอาดเลือดแค่นั้น โอ้โห เต็มเลยครับ ตอนแรกเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไม่รู้อะแต่ที่รู้มันแบบ มันแดงมากเลยฮะ โอ้ my god บ้านหลังนี้มันช่างเลอะเทอะเหลือเกินอะผมมารับงานนี้ได้ยังไง แต่อย่างดีที่เขาให้ตังเราล่วงหน้าฮะ โอ้โห มีมีด ไม่ใช่หมายถึงแบบ prop แต่งฮาโลวีนวางไว้ตรงนี้ฮะ โอเค จบงานนี้กูคงได้กลับบ้านแล้วนะ ใช่ไหม บอกกูก่อนว่ากูได้กลับบ้านใช่ไหม เหลือ2บานนะ เหลือ3บานนะ โอ้โห แล้วดูจากสภาพเหมือนกูหันไปนี่เลือดโชกแน่นอน ไม่ก็มีคนมาโดนเอาศพเก็บไว้ที่นี่ฮะ เราดูฮะ อ๋อ มันมีปีนขึ้นไปปะ มีบันไดตรงนี้ฮะ นี่ไงเรียบร้อย มีคนลากกันไปเล่นกันข้างบนแล้วฮะ ก็ยังดี ไม่ใช่กู เฮ้ย ทำไมกูต้องพูดอย่างงี้วะ โอเค กูฉีดเป็นรูปหัวใจเลยน่ารักอะเรารักกันไว้ก่อนนะ คนที่อยู่ในบ้านอะ เราแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองอะตัวเอง โอเค บ้านนี้ทีวีช็อตเรียบร้อยฮะตรงนี้ ว้าวว้าวว้าว โอ้ my god มีเซฟ พร้อมกับหน้ากาก หน้ากากหายไปแล้วฮะ เมื่อกี้มันมีหน้ากากนะ ตรงนั้น เห็นกันใช่ไหม ผมว่าแล้วมันต้องมีคนเล่นบูชายันกันในนี้แน่นอนเลย โอ้โห แต่มันฮาโลวีนไงโถ ถึงแม้ผมจะอ่านหลังฮาโลวีนแล้วเอาคลิปวันฮาโลวีนอื่นไปลงแทนเลยอะ โอเคฮะ ว้าว นองอีกแล้วฮะ มีหมวกด้วย โอเคชิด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  ฮันแน่แม่งมีหน้ากากไอ้ห่านั่นด้วยฮะมันคือหน้ากากไอ้คนที่ใส่เข้ามาฮะ ใช่ป่ะฮะหน้ากากปะ นี่กูว่าแล้วไปกลับบ้าน และกูยังมีข้างบนอีกเหรอ กูยังมีข้างบนอีกเหรอ ห้องใต้ดินนี่ไม่ใช่ห้องใต้ดินหมายถึงหลังคาบ้านฮะ ห้องใต้เบสต้องห้องใต้ attic อะไรอ่ะก็คือแบบ ห้องใต้หลังคาฮะ เรียบร้อยกูกดปั๊บมีศพคนอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดไม่ก็มีคนกำลังแบบเล่นบูชายันบนนี้ฮะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่แรกเลยฮะ นี่ไงมีควัน โอ้โห กูว่าคนที่ตายอ่ะแม่งไม่ใช่คนในบ้าน แต่คนที่ตายอ่ะมันคือคนที่เข้าไปฮะโอ้โหกูมาเห็นการบูชายันเกิดขึ้น เรียบร้อยมาปล้นผิดบ้านนี่ไงแล้วกูก็มาทำความสะอาดผิดบ้านเหมือนกันไง <laughs> ทีนี้ก็ว้าวุ่นเดียวโอ้โหเต็มบ้านเลยฮะ โอ้โหเต็มบ้านเลยฮะ นี่ไงกูบอกแล้ว What the fuck เรียบร้อย สวัสดีคุณความสะอาดใช่ไหมคนทำความสะอาดใช่ไหม พวกเราต้องความสะอาดต้องการทำความสะอาดหน้าต่าง โอ้โห บ้านนี้มีทำความสะอาด โอ้ my goodness นี่ไงแล้วเอาเรื่องมาแปะบ้าน บ้านกินคน โอ้โหนี่ไงมีน้องสาวด้วยกูว่าแล้วมีใครมาบุดใต้ล้อรถกู ไอเด็กนี่กูเจอข้างหน้านะ กูจะบี้ให้ เป็นเกมที่ไม่มีอะไรแล้วฮะแต่ว่า สิ่งที่มันมีคือการเล่นเราหรือตรงหน้าต่างฮะ <laughs> มันก็เจ๋งดีฮะผมชอบดีนะครับถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยฮะถ้าเกิดใครอยากให้เราเกมถ้าเกิดใครอยากแนะนำเกมอะไรหรืออะไรนะฮะก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย